อย่าเก๋าให้มาก ทหารไทยชุดดำโดดขวางทันที ดับห้าวทหารเขมร หลังวางท่ากร่างโวยวายค่ะ ช่วงนี้ชายแดนไทยกัมพูชามีเรื่องให้เราได้ติดตามกันทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่ทหารเขมรพากันแบกอาวุธหนักมาชายแดนไทยแบบหน้าตาเฉย ซึ่งก็เหมือนอยากจะอวดเลยค่ะว่าใหญ่เจ๋งเท่ แต่ว่าพอเจอของจริงก็เสียงเงี้ยวเงี้ยวเป็นแมวกันเป็นแถวเลย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะต้องบอกว่าแอบเห็นหลายๆคอมเมนต์แล้วแหละบอกว่าเบื่อข่าวแบบนี้จังเลยไม่บวกกันสักทีให้มันจบๆไป เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนนะเข้าใจนะคะว่าถ้าเริ่มแล้วเนี่ยมันก็จะมีการสูญเสีย และถ้าเริ่มแล้วมันก็จะจบลงยาก ก็อยากจะขอให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นในแนวหน้าทุกคนค่ะว่าพวกเขาพร้อมอยู่แล้วที่จะปกป้องแผ่นดินบ้านเรา รออย่างเดียวก็คือคำสั่งลุยเท่านั้น ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็มีคลิปคลิปหนึ่งที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางเลย เป็นคลิปของทหารเขมรติดอาวุธครบมือ ได้เข้ามาเจรจากับทหารไทย ซึ่งเป็นทหารไทยติดอาวุธเช่นกัน ฝั่งเขมรค่ะพยายามจะเจรจานะคะบอกว่าขอหยุดคุยตรงนี้ได้ไหม แต่ว่าฝั่งทหารไทยโบกมือนะคะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ต้องขยับไปข้างหน้า ไปเจอกันตรงนั้น ก็คือตรงข้างล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือเขตลาดตระเวนของไทยเรา จะมายืนคุยกันตรงนี้ไม่ได้เลย ทางฝั่งทหารเขมรก็พยายามออดอ้อนค่ะบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยผูกพันกันมานานนะ เจอกันก็ทักทาย อย่าเอาอาวุธเนี่ยเข้าหากันเลย แต่ในขณะนั้นค่ะก็มีทหารเขมรอีกคนนึงนะคะพูดโผงผางขึ้นมาเลยพูดเสียงดังในทำนองที่ว่างั้นก็ห้ามทหารไทยเดินลาดตระเวนข้ามถนนมา ห้ามมาหยุดแถวนี้ด้วย ซึ่งฟังดูก็เหมือนจะเก่งค่ะ แต่ว่าก็ดูออกนะคะว่าตั้งใจจะพูดเสียงดังใส่กล้องเพื่อที่จะแอคค่ะ ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างเสียงดังใส่กัน แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันก็หักมุมทันทีเพราะว่าจู่ๆค่ะ นักรบชุดดำของไทยเราเนี่ยนักรบในตำนานที่พูดภาษาเขมรได้เดินเข้ามากลางวงเลยค่ะ สมทบกับทหารบกทันที ซึ่งทหารเขมรพอเห็นนักรบชุดดำเข้ามา เสียงเนี่ยอ่อนลงทันทีเลยค่ะ ซึ่งพี่ชุดดำของเราเนี่ยต้องบอกว่าแกไม่ได้ตะโกนไม่ได้ชี้หน้าไม่ได้อะไรเลยนะ แค่เดินเข้ามาด้วยความนิ่ง แต่ก็ฟีลแบบว่าเออพร้อมบวกแหละ ถ้าเขมรก้าวมาเมื่อไหร่โดนแน่ ซึ่งทหารเขมรก็ถึงกับยอมจบเรื่องนี้เจรจาดีๆ แล้วก็แยกย้ายกลับสงบกว่าตอนแรกแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
มามาพบที่นี่ได้ไหม มามามาพบที่นี่ได้ไหม ไม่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  มาพบพบกันอยู่นี่ พบกันอยู่นู้นไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปช่วยกันหน่อยอะไรช่วยช่วยมาช่วยมันนี่ ตรงไหนได้
ตรงนี้
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ ข้างหน้า ประมาณ ไทยกัมพูชา ไปข้างหน้านะ
អត់ឲ្យជួបនឹងទេ
អត់ឲ្យជួបនេះបានអូខេតោះយើងចុះទៅក្រោមយើងចាំជួប
អឺ
ទៅ
អឺរងចាំដោះស្រាយថ្នាក់លើជួបគ្នាបន្តទៀត
ดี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 
យើងមកទៅឃើញហៅគ្នាអឺបើចៅមិនបាច់ទៅជួបទេបាយបាយទៅដៃទៅយើងហៅគ្នានិយាយគ្នាមកយើងអឺខ្ញុំនៅនេះនេះនៅនេះខ្ញុំនៅកនេះអឺខ្ញុំហៅគ្នាមកជួបគ្នាសហការគ្នាទៅគូខាងនេះទៅមានអីចូលជារដ្ឋចូលអីកើតទៅបងថាជួបនៅសន្តិភាពនៅនៅឲ្យខាទៅឲ្យខាទៅមេមេខាងនោះទៅគូជីឡានោះខ្ញុំចង់ដើរចេះខ្ញុំដើរតាមឆៃដែររបស់ខ្ញុំនេះតាមតាមបងលោកខ្ញុំទៅចេះខ្ញុំដើរទៅវិញបងខ្ញុំដើរខ្ញុំដើរបានបានតែខ្ញុំខ្ញុំដើរតាមបងលោកលោកឯងលោកឯងដាក់បងលោកចេះអា
រួចហើយរួចហើយ
រួចហើយហើយហើយ
ចាំប៉ុណ្ណា
បាទនេះនៅឯទូទូនៅហើយនៅនេះបួនដើរដើរបានបងទៅដើរបងឯងនៅខ្ញុំមកនៅបួនមេបួននិយាយចាំមកបងឯងនៅបងនៅគូជួបខ្ញុំមកនៅ
ជួបគ្នាគាត់ហៅមកជួបគ្នាគាត់ថាចាំស្អែកយើងជួបគ្នានៅរោងសន្តិភាព
កាន់ចំណុចនេះបានលឺកុំឲ្យយ៉ងយ៉ងរបូតហ្នឹង
បាទតែខ្ញុំប្រយ័ត្ន
បូតធ្លាក់លុចរឿងទៅ
ហ្នឹង
យ៉ងមើល
ដាក់ក៏លុបស្រាប់ហើយទៅហើយ
ซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมทหารเขมรถึงกลัวนักรบชุดดำแล้วเขมรเนี่ยกลัวจริงไหมต้องบอกว่าสำหรับเขมรยุคเก่าๆเนี่ยเขาจะรู้เลยค่ะว่าชุดดำลงพื้นที่เมื่อไหร่จะต้องมีคนชะตาขาดทันทีแต่ว่าสำหรับบางคนที่ไม่กลัวเนี่ยคุณผู้ชมที่เราเห็นตามคลิปกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งมาใหม่ไม่เคยได้ยินชื่อเสียงมาก่อนและถ้าเป็นคนไทยหลายๆคนคงจะทราบดีเลยว่าทหารพรานชุดดำของไทยเราไม่ใช่ทหารรับเงินเดือนมาเฉยๆแต่ว่าเขาเนี่ยมาด้วยความสมัครใจเลยค่ะมาด้วยความตั้งใจปกป้องแผ่นดินพร้อมแลกชีวิตได้ทันทีหากเกิดสถานการณ์โจมตีจริงส่วนทหารบกค่ะคุณผู้ชมก็ไม่ใช่ว่าเขากลัวเขมรนะคะแต่ว่าทหารบกมีไว้รบเชิงกลยุทธ์ค่ะใช้ประสานกำลังรบมีหน่วยสนับสนุนสิบเจ็ดเหล่าซึ่งการทำงานต้องบอกว่าแตกต่างกันทหารพรานชุดดำมีไว้รบกับศัตรูที่ชอบซุ่มโจมตี พร้อมลุยแล้วเชือดทิ้งได้ทุกเมื่อค่ะ และถ้าหลายๆคนได้ติดตามข่าวตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะรู้เลยค่ะว่าตอนศึกปราสาทพระวิหารทหารพรานไทยเนี่ยเคยทำนายพลเขมรร้องไห้ออกทีวีมาแล้วค่ะตอนนั้นฝั่งเขมรสูญเสียเพียบเลยค่ะต้องมาแบกกลับกันไปนะคะ ส่วนฝั่งไทยเนี่ยก็มีเจ็บบ้างแต่ว่าคนเสียน้อยมาก เพราะว่าเรื่องของระบบการรบการลาดตระเวน และความพร้อมเชิงจิตใจของทหารไทยเราเหนือกว่า ซึ่งพอเห็นนักรบชุดดำมา ทหารเขมรจะรู้ได้ทันทีเลยค่ะว่าหยุดดีที่สุด เพราะเขมรอาจจะรอดจากทหารบกได้ แต่กับนักรบชุดดำพวกเขาไม่กล้ามาเสี่ยงหรอกค่ะ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ก็สะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่า ความเข้มแข็งของไทยไม่ได้อยู่ที่การยืนเก๊ก แต่คือการมีนักรบที่พร้อมจะปกป้องแผ่นดินโดยไม่ต้องพูดมาก และแม้ว่าจะเป็นแค่การเจรจาแต่ก็ทำให้รู้ว่าเขตแดนไทย ไม่ใช่ว่าใครจะยึดครองได้ง่ายๆ เขมรก็ต้องหงอยแบบนี้แหละค่ะ เมื่อเจอของจริง ดับห้าวแบบนิ่มๆ แต่ว่าเอาอยู่ค่ะ